อ้าวนึกว่าใครที่แท้ก็ใครนี่เอง
นี่ครับ เห็นผมอยู่ไหนไม่ได้เลยนะชอบมาหาแล้วก็ทำท่าขี่ผ่าน
สวัสดีครับ เฮียแซม
นั่งนั่งอ่านั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะ
ยังมาเดี๋ยวโอ้
โอ้ เนี่ยมาจะใส่
มาจากบ้านยาย
มาตะวันยาย
แมน
อ่าที่ตาหักแต่มือเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอะไรนะนะนี่ก็มาตะหัก
เฮ้ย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 วุนวุนวุนอันวุนรอดโตวุนรอดโตเป็นอย่างนั้น
เฮ้ย
แซวอะไรเลยเนาะ
ต่อหน้าต่อตาเลยเว้ย
นั่งคุยกันกันเลยนั่งคุยกันเลยเอ้ยคิดหอดด้วยเนี่ย
วุ่น
เฮ้ย กันได้ว่าว่ะดูครับหน้าแดงเลยนะแซวจะหน้า
แซม
หน้าแดงอะไรกลับมาวิ่งรอบสนาม
แดงแล้ว
ฉันชอบคำพูดนายนะ
ฮะ
แล้วเฮ้ยพี่เมื่อคืนพี่แซมบอกว่า
อืม
ต่อหน้าต่อตาเลยนะแซมวิ่งนะ
อยากกินต้มไก่อยากกินไก่
เออเออนี่ไง
ก็ไปจับมาว่ะ
ต้มไก่ให้พี่แซมกินใช่ไหมเอาข้าเอาข้ามาเลยเอ้ยตะไคร้เออ
ตะไคร้
ท่านไอไปปัก
จะต้มไก่ใช่ไหมนี่
ต้มต้มไก่เสียบูน่ะ
วนหยุดเลย เสียหมูเออนี่ต้องไปหาเสียหมูแล้ว มื้อนี้แหละ
โอ้ยกินต้มไก่บ้านไอ้บ่ได้เฮ้ยมันหัวเราะเลยเว้ย
อ๋อ
ไม่ดีเลย
เอ๊
เขาสกูลปลา
กินกินกินต้มไก่แบบหัวเราะบอก
แสดงว่าถ้ากินต้มไก่ของเราเนี่ยเรามีกันและกัน
อี
เอ้ย
อันนั้นรู้ดีครับ รู้ดี เซ็กมีไหมลูกมีไหมดี
อยากเก็บถึงไหนหมด
ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านเสียมิมนะครับนี่
มีไหมลูก อู้นาฬิกาสวยเถอะ
ใช่ดูนาฬิกาเฉย
นี่
ซื้อมาตั้งนานแล้วทำไมไม่สังเกต
ใช่ไหมซื้อมาตั้งนานแล้วเหรอแล้วเป็นไรเนี่ย
น้องมิ่ง เมื่อไหร่จะขาว
เออว่าอะไรมันจะขาว
อืม
โอ้ยไม่ขาวพี่แซมก็ชอบเหมือนเดิม
<laughs>
เมื่อไหร่จะขาวหรอกเนาะ
ตึกใจ
ถูกใจ เออ อันนี้นี่เอาพูดตรงๆไม่ต้องโกหก เอฟ ซีนะ
ต้องโกหกสิแล้ว
นี่นี่เรียนมาหาพี่แซมใช่ไหม
โอ้ย
ไอ้
อะไรนี่โอ้ยังไม่ได้เปลี่ยนชุด
อะไรเนี่ย
อะไรกันครับเนี่ย
เลย
ดูครับ ต้องใส่แมสไปโรงเรียนด้วยเหรอ ทำไมต้องใส่
เย่คุยกันกันโอ้
โอ้
คือยากใช่ไหมวันนี้
โอ้อันนั้นยาวครับครับ
ธรรมดาไอ้มันเน่า
ธรรมดา
กันได้ว่าวะโอ้กันได้ว่าวะคุยไงครับคน
เขินครับดูน้องมิ่งเขินหน้าแดงเลย
โอ้ยหน้าแดงเลยนะ
จากหน้าดำนี้กลายเป็นหน้าแดงเลย
หน้าดำ หน้าดำ วันนี้
เอาเสียมหยอดมุกอีกจักหน่อยเบิ้ง
นะ
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นว่าแล้วนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อี
หามุกมาพอวะจะได้ช่องน้องมิ่งเลยมีแต่มุกวะ
บอกบอก เอฟ ซี ที่ว่าไม่ใช่ลูกสะใภ้เขาบอกอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่แหละครับลูกสะใภ้ตัวจริง
นี่ เอามาเตะเอา
เอาเอาเขินอีกแล้วเขินอีกแล้วโอ้ยเขินอีกแล้ว
จบบ้อง
โอ้โอ้โอ้เครียดหนูเครียดเบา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 ๆแซมเบาๆเอ้ยเขินครับ
แซม รายการ
มึงเป็นเขินโอ้ยวันนี้ว่าจะไปรับอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะโอ้ไปไม่ทันตัวเปียกฝนมาจะไปรับนะเนี่ยดูอ่ะเปียกฝนนะพี่น้อง
ยี่
อู้
แซมโมค่ะทุกคนพี่แซมโม
อ่ะจริงๆเอ้าบอกทางเสียหมูเบิ่งเนาะว่าจะไปห้ามเสียหมูเนาะ เนาะเออ
คนนี้แล้วกลับบ้าน
เอาคนดินจะรีบไปไหน
เราไปเห็นกับเขา
ไหนว่ามาหาพี่เซมครับ ฮะ
หาพี่เจยัง
เหมือนบ้านอยู่ไกลอ่ะ
เออเหมือนบ้านอยู่ไกลอ่ะ
ไกล
ไม่ไกล
ไกลต้องหกสิบโลตรงนี้นะ
ใช่เหรอ ให้พี่ไปส่งบ้านก็ได้ ตรงนี้
ไม่เป็นไรเราหนูจะรู้เรารถมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เรารถมา
น้ำมันพี่เยอะดูอ่ะ นี่
หนูเป็นหนูเป็นเจ้าของน้ำมัน
เรียบร้อยขาแรงนะพี่น้องคันนี้อ่ะ ขาแรงขาแรง
ยึดมาป่ะดิ
ฮะ
ยึดมาตัวมา
ยึดมาเร็ว
ยังไม่โทรศัพท์
มีแล้วแล้วมีรถไปเรียนไหม
เดี๋ยวพี่แซมไปส่ง
ไม่ไปส่งเลยเนาะ
โอ้
เอ้
ย
ย
ไปเอาปืนให้พ่อหน่อย
ทำเฮ้ยเสียมิม
นี่พ่อไปส่ง
เออเออเออ
ปืนแซกปืน
ไปนะครับเสียมิมครับ
ผลมาแล้ว
มาแล้วพี่แซมเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้
ผลมาแล้วบอก โอ้อะไรไม่เอาอย่าเพิ่งกลับมาคุยกันก่อนไปไหน
น่าจะกล้องมาด้วยเนาะ
จะรีบไปไหน
เดี๋ยวแซมไปส่ง
โอ้ยอ่ะอ่ะพี่ให้โทรศัพท์อ่ะ ให้โทรศัพท์เลยนะเนี่ยอ่ะ ให้
โอ้ยเรียกกัน
อ่ะเอาให้ให้เลยอันนี้วันเกิดน้องมิ่ง
มันเน่าแล้ว
อ่ะ
อันเนี้ยที่หายน่าจะปล่อยให้หายไปเลยนะคะ
ให้ให้เลยเครื่องเนี้ยให้ให้ใช้
เออ
ให้ใช้เลย โอ้ยดีใจไหม
เราเราเราได้โทรศัพท์พี่แซมนะคะทุกคน
ดีใจไหม ให้ใช้ให้ใช้ไปเลย
พี่ชายที่แสนดี
เออพี่ชายพี่แสนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็จะไปเช็ค
ข้อนี้มันเจ็บใจเอออย่าง
อ่า Messenger นะฮะ
อันนี้อันนี้ยังคือต้องอันนี้คือต้องมายืนไกลๆครับเนี่ยเดี๋ยวคนหลัง
ไม่ได้เจอ ต้องเช็คต้องเช็ค
อยาก
ข้างในก็ไม่รู้ครับ
อยากเข้ากล้อง
อ๋ออยากเข้ากล้อง
น้องมิ่ง น้องมิ่ง
ฮะ
โพสเลย
โอ้ย
เอออย่าอย่าโพสอย่าโพสอะไรสักอย่างนะ ถ้าโพสบอกว่าคิดถึงพี่แซมเออสิได้อยู่อย่าอย่าอย่า
อยากกระบะเลย
อันนี้อันนี้อันนี้
<laughs> เสียมิ่งจะอ้วกแล้วเนี่ย
อย่าอย่า เอาให้เลยเลยเนี่ยเอาไปใส่ไป
อยากอะไรวะ อ๋อ
นะ เอาจะได้มีโทรศัพท์โทรหาพี่แซมไงเมื่อคืนเนี่ยเอ๊
อย่า
เฮ้ย
โอ้ย
เมื่อเมื่อคืนเมื่อคืน เอฟ ซี ชวนพี่แซมเลยใช่ไหม
เออ
ทักไปชวนเลยเหรอ
เออพี่แซม ไปหาน้องมิ่งหน่อยน้องมิ่งไลฟ์สดแล้ว
เออเออ
แล้ว ต้องมี เอฟ ซี ไปหาด้วยเลย
วนเลย
ฝนฝนฝนตกแล้ว
เฮ้ยของน้ำนะ
โอ้เดี๋ยวพี่ไปส่ง
ฝนตกแล้วจะไปส่งข้าว
โอ้ ยจะไปทำกับข้าวแล้วเหรออืม
เดี๋ยวพี่แซมจะต้มไก่ให้กิน
เนี่ยตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปกินต้มไก่อยู่บ้านด้วย
เฮ้ย ไม่เดี๋ยวมันหัวเรามันมัน
เดี๋ยวมันหัวเราะ เดี๋ยวมันหัวเราะ
ฝนมาแล้ว
มาอีกแล้ว
นั่นเลยค่ะมาแล้ว
สองรอบแล้ววันนี้ นี่ได้ฝนจัง
อะไรเนี่ยพี่แจงมาถ่ายแต่หนูเลย
เอา
มันเขินกล้อง
มันเขินทำไม ปกติก็สวัสดีค่ะ กับน้องมิ่งดัมซิ่งนะคะอืม
เดี๋ยวโทรศัพท์เครื่องนี้ไป
ถ่ายถ่ายนิดถ่ายหน่อยนี่ทำเป็นเขินอะไร
ทุกคน คืนนี้ไม่อยากโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะดูดูช่องแซมวิ่งไลฟ์สด
เออนั่นแหละให้ให้แล้วครับให้แล้ว
อ่าทุกคนนี่จะไลฟ์สดในเครื่องนี้เนาะ
เดี๋ยว
เออ
โอเคค่ะทุกคนค่ะ
อ่าได้ไปได้ไปเล่าตัวนะ
จำชมกันนะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวพาไปฉลอง
อันนี้ให้น้องมิ่งโทรศัพท์น้องมิ่งไปใช้นะ พี่น้อง
ของงานบอก
งามเหรอเนาะ
มันอยู่ที่มันอยู่ที่คน
แต่ว่าภาพมันไป
ทุกคน
อ้าวทำไมทำไมทำไมรู้จักรหัสอ่ะ
ก่อนเสียง
ฮะ เฮ้ยทำไมรู้จักรหัสเอ้า
เฮ้ย เอา
เอ้ย
เอามันเปิดได้ไง
อ้าวจริงเหรอเฮ้ยคือเปิดรหัสมันต้องมันต้องมีรหัสด้วยเนี่ยฮะ
มัว ไม่ก็เปิดไม่ได้ไม่รู้อะไร
อ้าวแล้วแล้วปกติเปิดกล้องยังไง
มันเปิดไปกล้องเลยเลย
เอาก็เปิดกล้องตรงนี้
เอ้าไอ้พวกหูเลย
โอ้ย ใส่โทรศัพท์จนสีห้างล่ะ
เฮ้ย โอ้มันจะเปิดกล้องยังไง
นึกว่าแต่คนโง่ไปตัดอ้อยไว้แล้วเว้ย
นี่แหละ
ยังยังเหลืออีกบ่
ตัดอ่อยมาก เลยพี่มิม
อุ้ยมีสาวทักแชทมานำ
บ่ได้ง้อ
นี
อุ้ย
ถึก
่
อุ้ย
นี่
เอ๊
นี่
ะบ่มีบ่มีบ่มี
อ้า
โอ้ยน้องมิงทักมาตอนนั้นมันมันเพิ่งเด้งเหรอวะ
ทักไปตอนไหน
เอ๋ ไอ้เหี้ยทักไปตอนไหนมึงสิบอกว่าคิดถึงพี่แซมจังเลยเอ๊
พักช่วง
ไปไปไปเดี๋ยวพ่อถามหาไป
ฝนตกเร็วๆฝนตกเร็วๆนะฝนตกแล้ว
เออไปไปไปเดี๋ยวพ่อถามหาไป
เอาเอากลับบ้านดิ
เออโอเค เอาให้ได้เอาไปกลับบ้านเลยก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่า
ยี่
เอามาเดี๋ยวพี่โพสต์
นี้
เอาคือจบเร็วเนี่ย
ก่อน
สุดท้าย
เอามาให้พี่โพสต์ก่อน
สำหรับคลิปนี้
น้องมิ่งดัมซิ่งนะคะ
เออสวัสดีครับเอาไปใช้เลยเด้อโทรศัพท์อ่ะ อืมแก้วแก้ว
เซไม่ให้หรอกเจ็ดโมง
อืม
อุ้ยมันขึ้นยากทำไมโอ้ย
โอ้
โอ้ยไอ้มันยาวอยู่แล้วน้อง
ย
ทั้งเงาทั้งไง
เนี่ยเนี่ยดูเบื้องหลังดูเบื้องหลังเลยดูเบื้องหลัง
ไม่ใช่เบื้องหลัง
เออดูเบื้องหลังเนี่ย
แก้วแก้ว
เขาหูวัดเร็ว
เอ้ยเสียหมูต้องตัดออกในช่วงนี้
บ่ได้
ถ้าเขาว่าผมหลอกลวง เอฟ ซี
กลับแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หาเลาะ
ระวังตกหลุมรักไอ้แซมเด้อ
เอ้ย
<laughs>
ไปแล้วครับ ผู้สาวมาหาเอ้ยเขินอีกอะเขินอีกอะ
โอ้ ย แม่ไม่ใช่ยังไม่หยุดอีก
เอาต้มไก่ด้วยนะ
พี่มิมไปแสดงให้เบิ่งอีกจักช็อตไป
แสดงยังอีก
เนี่ย
ยิงกาถอยหลังเลยวะ
ไป
ไปไปไป
จบคลิปไปนะ
ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หลอก เอฟ ซี อีกแล้ว
เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แซมไม่ซื้อน้ำแข็งมาใส่